มาจ้าเรามาปรุงก๋วยเตี๋ยวกันนะจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือนะจ้า เติมความหวาน เติมความเปรี้ยวนะจ๊ะนี่เลยจ้ะ เติมความเค็มนิดหน่อยนะจ๊ะ อันดับสุดท้าย เติมความแซ่บจ้า เติมความ ก๋วยเตี๋ยวเรือยั่วๆนะจ๊ะนี่มีผักบริการฟรีด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มีผักบริการฟรีด้วย มาจ้ะเพื่อนๆจ๋า เรามาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะจ๊ะ หมูตุ๋น ลูกชิ้น ยั่วๆเลย เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมีเรือลำใหญ่ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปดูจ้า นี่เลย เรือลำเบ้อเร่อเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า นี่เลยจ้ะ นี่เลยลำใหญ่มาก อายุเป็นร้อยๆปีเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า อายุเป็นร้อยๆปีเลย แคบหมูจ้าที่ร้านจาวมะพร้าวนะจ๊ะถุงละ20 บาทน่ากินมากเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า20 บาทนะจ๊ะ หมูตุ๋นจ้ะเพื่อนๆจ๋า หมูตุ๋นนะจ๊ะหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าที่ร้านจาวมะพร้าวนะจ๊ะ